ใครๆก็บอกว่าผมโง่เกินเยียวยา ผมเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากขยะให้กลายเป็นคนที่มีประโยชน์ เข้ามหาวิทยาลัยได้ เข้าไปเป็นนักวิจัยน้ำหอม ทว่าในที่สุด ผมกลับตาย เกิดใหม่ได้อีกครั้ง ผมตั้งใจจะทำตัวเป็นเพียงแค่ขยะ แล้วรีบแต่งงานออกจากตระกูลไปให้พ้น คำโปรยหลังปก ความซื่อของเมิงถิงไม่เพียงทำให้เยี่ยนซุยหลง แต่ยังช่วยให้เมิงถิงเอาตัวรอดมาได้ทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเวลาประทะกับแม่สามี และอาวุธที่สำคัญอีกอย่างของเมิงถิงคือความเงียบ แต่อย่าคิดว่าเมิงถิงใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวอะไรเทือกนั้น จริงๆ เขาแค่สมองช้า คิดตอบโต้ไม่ทัน แต่ศัตรูดันทนความเงียบงันไม่ไหว ชิงระเบิดตัวเองตายไปเสียก่อน ด้วยเหตุนี้เมิงถิงเลยชนะทุกที ชนะแบบที่เจ้าตัวยังงงๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ นิยายเรื่องนี้จัดตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โรส ผู้แต่งเจียนจีหนีจื่อ ผู้แปลนกแก้ว มีทั้งหมด 3 เล่มจบค่ะ ต่อเล่มเนี่ยตกประมาณ 340 กว่าหน้านะ ตัวละครหลักของเรื่องค่ะ คือเหมิงถิงค่ะ เขาจะเป็นเด็กน้อยที่อารมณ์ว่าเรียนรู้ช้าสมองช้า แต่ว่าหน้าตาดี แล้วก็มีความสามารถทางด้านเรื่องของการต่อสู้ค่ะ ส่วนเยี่ยนซุยเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ชายที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลย แล้วก็คนเข้าถึงเขายากมากอะไรเงี้ยค่ะ มีความฉลาดทางด้านการทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็จะมีปัญหาครอบครัวเนาะค่ะ ซึ่งพอเยี่ยนซุยมาเจอเหมิงถิงที่แบบเหมือนเป็นเด็กน้อยบริสุทธิ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้นั่นเอง ตัวละครประกอบค่ะ ก็จะมีเหอหวานค่ะ ก็จะเป็นแม่ของเยี่ยนซุย แต่จะเป็นนางร้ายค่ะ คือเป็นแม่ที่ไม่ได้รักลูกชายเลย แม้แต่นิดเดียว คือเห็นลูกชายได้ดีไม่ได้ค่ะ ส่วนซูซือหวีเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นคนแรกที่แม่เนี่ยวางแผนจะให้มาแต่งงานกับลูกชายนะคะ เพราะเป็นผู้ชายที่แบบเสเพ แต่พอซูซือหวีเนี่ยต่อมาคือทำตัวดีขึ้น แม่ก็เลยจัดการให้ไปแต่งกับเมิงถิงพออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกชายได้ดีนะคะ ถัดมาค่ะก็จะมีผู้เฒ่าเหมิงนะคะ ก็เป็นผู้เฒ่าที่ไปรับตัวเหมิงถิงเข้ามาอยู่ที่ตระกูลนั่นอะค่ะ แล้วก็เขาก็จะมี มีฮูหยินนะคะ ซึ่งคนหนึ่งในฮูหยินก็ชื่อว่าเฟิงเจ๋อเจียวนะคะ ถัดมาค่ะก็คือคุณชายใหญ่เหมิงอี้หานเนี่ยเป็นลูกคนโต ซึ่งแต่งกับฮูหยินใหญ่มีลูกสาวชื่อเป็นคุณหนูสามค่ะ ลูกชายคนที่สองของผู้เฒ่าเหมิงนะคะ ก็คือคุณชายรองเหมิงอี้กุ้ยแต่งงานกับผู้หญิงรอง มีลูกชาย เป็นคุณชายสองแล้วก็คุณหนูแปดค่ะ ลูกคนที่3นะคะจะเป็นคุณชาย3เหมิงอีเต๋อนะคะ แต่งงานกับผู้หญิง3ก็มีคุณชาย3กับคุณชาย4เป็นลูกค่ะ ส่วนเหมิงจงเนี่ยก็คือเป็นญาติห่างๆของตระกูลเหมิงนะคะ แล้วก็ลุงหวังเนี่ยเป็นคนขับรถค่ะ ลุงเหวินเนี่ยก็คือเป็นพ่อบ้านนะคะ แล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะมากเลย เรียกว่าตระกูลเหมิงเนี่ยค่อนข้างเป็นตระกูลใหญ่ค่ะ เขามีบ้านเล็กบ้านน้อยเยอะมากๆ แล้วเหมิงเถิงค่ะ ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกนอกสมรสนั่นเอง เป็นลูกของคุณชายสามนะคะ ฉากแรกเลยค่ะ เขาพูดถึงตัวที่เป็นหมิงเถิงค่ะ เขานึกย้อนไปถึงเรื่องในอดีตของเขาค่ะ ที่บอกว่ามีใครๆนะกรอกหูเขาไว้เลยนะ ว่าเขาเป็นไอ้โง่ที่แบบเกินเยียวยามากๆเลยค่ะ ทั้งคานช้านั่งช้าเดินช้าฝึกพูดก็ยังช้าอีก เนี่ยในวัยอื่นๆของเด็กคนอื่นๆนี่วิ่งปลอแล้ว แต่ตัวเขาเนี่ยกลับเป็นพวกงุ่มง่าม ชีวิตดูมืดมนดูไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วก็ยายนะคะ ก็คือรับเขามาเลี้ยงจากเด็กกำพร้าค่ะ ตอนอายุ7ขวบนะคะ แล้วก็จนถึง14ค่ะ ซึ่งตลอด7ปีที่ผ่านมาที่ยายเลี้ยงดูเนี่ย ก็ต้องเรียกว่ากรอกหูซ้ำๆว่าเนี่ยแกเนี่ยมันเป็นเด็กโง่เง่า เป็นแค่แบบถังข้าว เอาแต่กิน เอาแต่กิน มีชีวิตเป็นพวกขยะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง เมืองถิงเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่า เฮ้ยเขากลัวความคำว่าไร้ประโยชน์หรือขยะมากๆเลย เขาเลยพยายามที่จะเรียนรู้ค่ะ หลายๆอย่างพยายามทำตัวให้ฉลาดขึ้น ทำตัวให้ดูเหมือนเป็นเด็กปกติ เพื่อที่จะหลุดพ้นจากคำว่าขยะนะคะ ให้กลายเป็นมีประโยชน์นะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ย ดันเข้ามหาวิทยาลัยได้ ทางตระกูลเหมิงก็รับไปเลี้ยงดูนะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็ตาย เพราะว่าเหนื่อยตายนั่นเอง อดหลับอดนอนอยู่ในห้องแลบของบ้านตระกูลเหมิงนะคะ แล้วงานกำลังจะสำลิดผลแล้วสุดท้ายกลายเป็นไหลตายทำงานจนตายเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเขาเองเขาจำความรู้สึกที่แบบ เจ็บปวดตรงเนี้ยได้อย่างมากเลยเหมือนแบบคนจมน้ำเลยล่ะ เขาเลยไม่ต้องการที่จะตายแบบนั้นอีก ตายตอนอายุ 48 ช่วงนั้นคือชีวิตที่แบบแย่มาก เมื่อเขามีโอกาสได้กลับมาอีกค่ะ ตอนวัยที่เขาเพียงแค่ 17อะค่ะ เขาก็เลยตั้งใจไว้เลยว่าเขาจะไม่เป็นคนเดิมเหมือนในชาติก่อนแล้วนั่นเอง ซึ่งตัวเขาค่ะก็คือมีคนมาบอกว่าเนี่ย พ่อของเขาเนี่ยก็คือคุณชายสามของตระกูลเหมิงนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ชายเสเพชอบไข่เรี่ยราดไปทั่วเลย แล้วก็จะมีลูกเล็กลูกน้อยลูกนอกสมรสอะค่ะเยอะมาก ซึ่งตระกูลเหมิงเนี่ยเขาก็จะประมาณเหมือนกับว่า เขาจะเน้นบ้านหลักเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกบ้านเล็กบ้านน้อยลูกเล็กลูกน้อยเนี่ยก็ออกไปอยู่ข้างนอกซะ แล้วฉันจะให้เธอกลับมาตอนอายุ 14 พูดง่ายคือตอนนี้เธอเนี่ยจะเริ่มมีประโยชน์ที่ทำให้ตระกูลเหมิงหรือผู้ท่านเหมิงเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเอามาทำใช้งานอย่างที่เหมิงเถิงเนี่ยเขาก็ได้เคยไปทำไอ้น้ำหอมวิจัยของตระกูล หรือว่าจับไปแต่งงานค่ะ เพื่อที่ว่าสร้างสายสัมพันธ์ให้กับตระกูล พูดง่ายๆคือชีวิตเนี่ยก็ต้องถูกควบคุมไว้เลยนะคะ ลืมเล่าไปนิดนึงค่ะ ก็คือยายเลี้ยงดูเขาอะ7 ปีใช่ไหมคะ แล้วต่อมาเนี่ยก็ส่งตัวให้ไปเรียนโรงเรียนมัธยมปลาย คล้ายๆกับโรงเรียนดัดสันดานค่ะ ในช่วงนั้นชีวิตเขาค่ะ ก็คือถูกคนอื่นเตะต่อยสารพัดเลย มีการแย่งอาหารแย่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเจอเด็กเกเรเยอะมาก แล้วหลังจากนั้นค่ะ ตัวเหมิงถิงค่ะ เขาก็กลายเป็นคนที่สามารถที่จะมีการเรียนรู้ สัญชาตญาณในการต่อสู้ค่ะ เขาสามารถที่จะแบบต่อสู้จากคนอื่นได้เยอะมากเลย จนกระทั่งกลายเป็นคนที่หลายๆคนนะคะ เริ่มเกรงกลัวค่ะ ไม่กล้าที่จะหาเรื่องค่ะ แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่คนตระกูลเหมิงค่ะ มารับตัวเขาไป อาจารย์ก็เรียกนะคะ ให้ออกจากห้อง ก็ปรากฏรองหัวหน้าห้องเนี่ยก็คิดว่าจะกลางไงคะ ก็มาแบบจะมาขัดขาเนี่ยเหมิงถิงเนี่ย ซึ่งเจอเหมิงถิงเตะเข้าไปค่ะ ร้องโอดโอยเลยทีเดียว ประมาณนั้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็คือเหมิงจงอะค่ะ กับลุงเหวินเนี่ยเขาก็มารับค่ะ เหมิงจงเนี่ยเป็นญาติห่างๆเขาก็อธิบายว่าตระกูลเนี่ยเป็นยังไงนายต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเหมิงถิงเขาเป็นคนที่แบบคือชาติก่อนเขาก็เคยรู้อยู่แล้วว่าตระกูลพอจะเป็นยังไงบ้างแล้วตัวเขาเป็นคนที่สมองช้าด้วย ก็เลยเป็นคนชอบเหม่อลอยค่ะ พอเหมิงจงพูดไปพูดมาไอเด็กนี่ไม่ตอบรับสักทีเออช่างมันเถอะอะไรเงี้ย แต่พอมองไปดูแล้วเนี่ย ตัวเหมิงถิงค่ะ เขาเป็นคนหน้าตาดีค่ะ เขาเป็นคนหน้าตาดูแบบ เป็นเด็กหนุ่มที่แบบ จะเรียกว่าเหมือนมีความเป็นหน้าตาสวยอะนะคะ แต่ว่าคือสวยแต่โง่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยทำให้ ผู้หญิงผู้เฒ่าค่ะเฟิงเจ๋อเจียวค่ะนำเหมิงถิงเนี่ยไปเสนอกับเหอหวานนะคะ ซึ่งเป็น แม่ของ เยี่ยนซุยพระเอกของเรานั่นเองค่ะ ต้องพูดเลยว่าตระกูลเยี่ยนเนี่ยก็เรียกว่ามีเอกลักษณ์อีกเหมือนกันค่ะ เป็นตระกูลใหญ่มากๆเลย ก็คือมีคนที่แบบจ้องที่จะตะครุบตระกูลนี้มากๆเลย แต่บังเอิญว่าเยี่ยนซุยเป็นคนที่เก่งและฉลาดมาก คือต้องเรียกว่าใครจะมางัดข้อกับเขาเนี่ย เอาเขาไม่อยู่จริงๆค่ะ แล้วตัว แม่เนี่ยค่ะเขาก็เกลียดลูกชายมากเลย เพราะว่าเขามีปมค่ะ กับครอบครัวนี้กับสามีค่ะที่หายตัวไปเนี่ยแหละเขามีปมอยู่ มันก็เลยทำให้เขาเกลียดลูกชาย ไม่ต้องการให้ลูกชายได้ดีทุกอย่างเลย ดังนั้นเนี่ยจะไปหาสะใภ้ดีๆเหรอ อย่าหวังเหอะ ตอนนี้ฉันมีสิทธิ์อย่างเดียวที่จะทำให้ชีวิตเยี่ยนซุยเนี่ยต้องล่มจมหรืออะไรสักอย่างโดยการหาผู้ชายที่แย่ๆเนี่ยมาให้กับลูกชายตัวเองค่ะ ซึ่งตอนแรกเขาเลือก ซูซืออีค่ะ เป็น เด็กหนุ่มที่ตระกูลซูนะคะ ที่แบบพ่อแม่รักมาก แต่เสเพสุดๆเลยทีเดียว เป็นคนหน้าหวานหน้าสวยเก่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่า ต่อมาค่ะ ซูซืออีดันทำตัวดีค่ะ แบบผู้ใหญ่รักอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวแม่ก็รู้สึกไม่ได้ ฉันไม่ต้องการให้ลูกชายได้ดี ทีนี้พอมีคนมาเสนอค่ะ เมืองถิงเนี่ยเขาก็เลยตกลง เพราะว่าดูแล้วเป็นคนแค่สวยแต่โง่นะคะ ส่วนเยี่ยนซุยค่ะ พอแม่มาบอกจะเปลี่ยนคนเปลี่ยนก็เปลี่ยนสิอะไรประมาณนี้เพราะเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วจะแต่งอะไรกับใครก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ให้เลขาเนี่ยไปค้นประวัติของเมืองถิงมาด้วยนะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ตอนที่เหมิงถิงเนี่ยถูกพาตัวไปค่ะ แสดงตัวแบบเนี่ยนะเป็นคุณชายเจ็ดของตระกูลเหมิงอะไรเงี้ยค่ะ ให้แบบคนอื่นเป็นที่รู้จักเนี่ย ซึ่งในงานเลี้ยงค่ะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องตลกเล็กๆนะคะ ก็คือเหมิงถิงเนี่ยค่ะ ได้เข้าไปอยู่ในตระกูลวันแรก ก็ ถูกพาไปค่ะ ไปเจอผู้เฒ่าเหมิงก่อนค่ะ ซึ่งผู้เฒ่าเนี่ยก็นอนหลับไปเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็ให้เหมิงถิงเนี่ย พอลืมตาตื่นก็ทักกันเล็กๆน้อยๆ เพื่อดูปฏิกิริยาว่าเด็กหนุ่มเนี่ยมีสภาวะอดทนเป็นยังไง ปรากฏว่าเหมิงถิงเหรอ นั่งรอก็ได้ ฉันก็นั่งเหม่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเด็กหนุ่มเขาก็จะแบบเหมือนมีความเก็บตัวไม่ค่อยแสดงออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ผู้เฒ่าเหมิงเนี่ยก็รู้สึกพอใจนะในระดับหนึ่งค่ะ แล้วที่ตลกค่ะก็คือว่า เนื่องจากว่าเหมิงจงเนี่ยที่เขามารับตัวเหมิงถิงอ่ะกลับมาที่บ้านไม่ได้อธิบายว่าการกินข้าวที่นี่กี่เวลายังไงบ้างค่ะ เด็กหนุ่มค่ะพอลงมาเสร็จจะไปหาข้าวกินที่ไหนก็ไม่มีข้าวกินก็รู้สึกว่าตระกูลเหมิงเนี่ยช่างบอกว่าใจร้ายเหลือเกิน เอาเขามาจะมาให้แต่งงานก็แต่งแล้วนะ ยังไม่ให้เขากินข้าวอีกเนี่ยหิวจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพูดง่ายๆคือวันแรกเขาก็ไม่ได้กินข้าวค่ะ เพราะเขาไม่รู้ว่าเวลากินข้าวกี่โมง ตอนเช้ามาค่ะ มีคนให้แซนด์วิชมาก็เลย รีบยัดแซนด์วิชหนีขึ้นไปค่ะในห้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตัวเขาเองเป็นคนที่ติดเรื่องของการออกกำลังกายมากค่ะ เพราะว่าโรงเรียนดัดสันดานเนี่ยคือเขาบอกเลยว่าถ้าไม่ออกกำลังกายจะไม่ให้กินข้าวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาเลยกลายเป็นคนที่แบบรักษารูปร่างแบบว่าออกกำลังกายแบบว่าเก่งกาจในเรื่องนี้ค่ะ แล้วพอข้าวกลางวันเขาก็ไม่ได้กินนะคะ <laughs> ก็ได้กินแต่ข้าวเช้าอย่างเดียว ตอนเย็นพอไปงานเลี้ยงค่ะ ไปเปิดตัวเสร็จค่ะ ก็โอ้โห มีอาหารกินแล้วนี่ ชีก็ตักกินใหญ่เลยค่ะ ตักจานแล้วจานเล่าแล้วก็แอบบ่นนิดนึงว่าโอ้โห ชิ้นเค้กอะไรให้มาเล็กๆเนี่ย ต้องแบบว่าไปตักตั้งหลายรอบเนี่ย ซึ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าเนี่ยก็มองแบบรู้สึกคอมเมนต์แล้วเนี่ย อีเด็กนี่ทำไมมันกินเยอะอย่างนี้ เดี๋ยวคนอื่นก็แบบมองว่าแบบฉันไม่ให้เธอกินข้าวที่บ้านสิจริงๆ แล้วก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นหรอกนะคะ สุดท้ายตัวเด็กหนุ่มค่ะ เมืองถิงกินไปได้แค่ครึ่งท้องโดนคอมเมนต์มาอะไปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายเขาก็เลยหนีออกไปเดินไปด้านนอกบ้านค่ะ แล้วก็ปีนต้นไม้ขึ้นไปค่ะ ไปนอนเล่นอยู่ กลายเป็นว่าไปเห็นฉากรักตบจูบอ๋อไม่ใช่ค่ะ นิดๆหน่อยๆค่ะ ของซูซืออีกับ คุณชาย เหมิงฉีนะคะ ก็คือเป็นลูกของบ้านหลักเนี่ยแหละ ซึ่ง ไอตัวซูซืออีก็แบบไม่ฉันจะเลิกกับนายอะไรเงี้ยค่ะไอ้นี่ก็บอกว่า ฉันจะไม่มีวันยอมให้เธอเลิกกับฉัน แล้วก็เข้าไปแบบ อะไรนะผลักไปที่หลังต้นไม้แล้วก็จูบกันค่ะ แล้วก็เริ่มดูดดื่มกันขึ้น ซึ่งแบบว่าเมืองถิงก็แบบตายละ ฉันมาเห็นฉากอะไรแบบนี้รับไม่ได้ แต่ก็เลยพยายามทำตัวเงียบๆพอคู่นั้นไปเสร็จตัวเองก็เลยค่อยกระโดดลงมาค่ะ ปรากฏดันมาปะเจอกับเยี่ยนซุยพอดี ก็เลยรีบแบบบอกเยี่ยนซุยว่าแบบเฮ้ยผมไม่ได้เขาผมแบบไม่ได้แอบดูเขานะ คือตัวเองไม่ได้เป็นคนนิสัยไม่ดีมานั่งแอบดูชาวบ้านนะ คือเขาอะนอนบนต้นไม้มาก่อนแล้ว เพิ่งมาเห็นเหตุการณ์ทีหลังค่ะ ซึ่งพอเยี่ยนซุยมาเจอ ก็จำได้ค่ะว่าคนนี้แหละเป็นคู่หมั้นของตัวเองค่ะ ที่ต้องแต่งงานในอนาคต ก็บังเอิญว่าเข้าไปเหมือนกับจะไปจับตัวเมืองถิงอะค่ะ กลายเป็นต่อสู้กันเล็กน้อย แล้วเยี่ยนซุยมีศิลปะการต่อสู้เก่งกว่าไงคะ ก็เลยเหมือนกึ่งๆจะเข้าไปกอดค่ะ แต่ทีเนี้ยเมืองถิงยังไม่ทันที่แบบว่าจะชกท้องหรืออะไรเงี้ย เยี่ยนซุยก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นว่าที่คู่หมั้นเธอนะ ไอ้นี่ก็บอกว่าฮะคุณจะเป็นคนที่แบบผมจะต้องแต่งงานด้วยเหรอ คือตาเป็นประกายมากเพราะว่าเธออยากแต่งงานค่ะ เพราะจะได้ไปกินข้าวค่ะ เพราะว่าอยู่ที่ตระกูลเหมิงแล้วไม่ได้กินค่ะ เมืองทิงก็บอกว่าคุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหมผมจะได้แต่งงานกับคุณจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเขาฝันไว้เลยว่าแบบเมื่อไหร่จะได้ไข่ออกจะได้ไข่ออกจะได้กินข้าวอิ่มๆสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเยี่ยนซุยไม่ค่อยได้รู้หรอกค่ะว่าจุดประสงค์เนี้ยมันคืออะไร รู้สึกว่าเด็กหนุ่มคนนี้น่ารักดีเนาะ ประมาณนั้นนะคะ และด้วยความที่เขาเชื่อว่าการที่เราจะเป็นสามีภรรยาเราจะต้องมีความจริงใจต่อกันค่ะ เลยพูดความจริงเลยค่ะ เต็มที่ เนี่ยผมโง่นิดหน่อยนะ ไม่หรอกไม่หรอกผมโง่มากเลยแหละ กินก็จุทำกับข้าวก็ไม่เป็นซักเสื้อก็ไม่เป็นงานบ้านก็ทำอะไรไม่เป็นเลย แต่ว่า ผมอะเก่งการต่อสู้นะ ถึงแม้ผมจะสู้ชนะคุณไม่ได้ก็เถอะ แต่ผมมาช่วยคุณสู้ได้ คุณจะไม่กลับคำใช่ไหมครับ คุณจะแต่งงานกับผมใช่ไหม เอาเป็นว่าคุณแต่งกับผมก่อนก็ได้ จะปฏิเสธทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยี่ยนซุยก็ตอบว่าฉันไม่กลับคำหรอก เนี่ยบางทีก็แบบยิ้มขึ้นมาเลยแบบผมจะว่าไง ผมจะเชื่อฟังคุณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วค่ะเขาก็เลยถามว่าเนี่ย งั้นคุณจะให้ผมกินอิ่มได้หรือเปล่า พระเอกเยี่ยนซุยก็แบบ ทำไมคนตระกูลเหมิงไม่ให้เธอกินข้าวหรออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนายเอกค่ะก็อารมณ์แบบฟ้องเลยว่าเนี่ยผมเพิ่งกินไข่ต้มมาจากที่โรงเรียนเองเนี่ยแล้วก็ไม่ได้กินเลย แล้วก็เพิ่งกินตอนเช้าเนี่ยแซนด์วิช2ชิ้นนม2ขวดแค่นั้นเองเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะผมทนได้ 2-3 วันผมทนได้ แต่คุณช่วยสู่ขอผมเร็วๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความน่ารักประมาณนี้ค่ะ พอพระเอกได้ฟังค่ะ ก็เลยบอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้นะฉันจะให้คนเอาข้าวไปส่งนะ ไอตัวเหมิงถิงเขาก็กลัวจะมีปัญหากลัวจะไม่ได้แต่งงาน ไม่เป็นไรครับผมทนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้นี่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอไม่ต้องขอบคุณฉันมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ซึ่งแบบเหมิงถิงก็บอกว่าเฮ้ยไม่เคยมีใครบอกผมมาก่อนแบบไม่เคยมีใครทำดีกับเขามาก่อนนั่นเองค่ะเขาเลยประทับใจเยี่ยนซุยแบบสุดๆไปเลย และเรื่องราวความละมุ้งละมิงแล้วก็มีพล็อตอะไรต่างๆที่แบบว่าเป็นปมค่ะของตัวเยี่ยนซุยนะคะ ครอบครัวเยี่ยนซุย ครอบครัวของตัวเหมิงถิงเองอะค่ะ มันจะมีปมอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ ในพล็อตด้านหลังๆอะค่ะ มันจะเริ่มเฉลยขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องไปหามาอ่านเอาเองนะคะ ความรู้สึกที่ได้ค่ะ หลังจากที่ได้อ่านเรื่องวิวาห์ไฮโซนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวแนวละมุ้งละมิงของหนุ่มสองคนค่ะ ต้องเรียกว่าปกติเยี่ยนซุยจะเป็นผู้ชายที่แบบเย็นชามากๆเลยค่ะ แต่ว่าพอเจอเมืองถิงเด็กหนุ่มที่แบบบริสุทธิ์สะอาด เวลาแบบสายตามองเหมือนลูกหมาน้อยที่แบบว่าเมื่อไหร่จะมีกับข้าวมานะอะไรอย่างเงี้ยเยี่ยนซุยก็จะแบบว่าฉันต้องดูแลเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกป้องเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีหลายฉากที่แบบว่าตัวเมืองถิงอะค่ะ ก็คือปกป้องเยี่ยนซุยด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือแบบต้องเรียกว่าคือทั้งคู่เหมือนเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆอะไรอย่างงี้นะคะละมุงละมิงกันมากเลย แล้วพอเรื่องค่ะมันก็จะเริ่มแบบมีความลึกลับนิดๆหน่อยๆของตัวความลับของตัวเมืองถิงนะคะ ว่าเป็นยังไงทำไมเขาถึงกลายเป็นเด็กกำพร้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วตัวเยี่ยนซุยอะค่ะ ครอบครัวของเยี่ยนซุยเนี่ยเขาก็จะมีปมอะไรบางอย่างเหมือนกันทำไมแม่ถึงได้แบบเกลียดลูกชายตัวเองในไส้ขนาดนี้อะค่ะ มันก็มีปมอยู่หลายอย่างมากนะคะ ที่จะค่อยๆเฉลยมาเรื่อยๆสำหรับเพื่อนที่แบบว่าชอบความละมุ้งละมิงคือมันไม่ได้มีฉากแอคชั่นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่มันก็จะเป็นแบบเราจิกหมอนนะคือแบบเธอจะหวานไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอะไรนะเยี่ยนซุยก็จะแบบว่าเดี๋ยวฉันส่งอาหารมาให้แล้วก็เนี่ยผมจะเป็นเด็กดีส่ง message ไปเยี่ยนซุยก็แบบ ติดต่อกลับมาว่ามีอะไรก็โทรหาฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอ๋อฟุ้งฟิ้งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อิจฉานะคะ ค่ะ เพื่อนๆที่เคยอ่านเรื่องนี้กันเราก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ ว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า เรื่องหน้าเรามาติดตามเรื่องนี้กันนะจ๊ะ นางรองสองวิญญาณตอนย่าสาวตัวร้ายค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเข้มข้นแซ่บการแก้แค้นอีกเช่นเคยค่ะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆชาว Sloth Gangster ที่ติดตามรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะครับ
แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้